เวลา สิบแปดนาฬิกา เสียงปืนดังแผดสนั่น สถานสะเทือนไปทั่วโรงแรม พร้อมกับข่าวใหญ่ การพบศพผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ถูกสังหารด้วยการเชือดคอ โด่งดังไปทั่วประเทศ แน่นอน นางนกต่อ บินร่อนหายตัวออกไปจากโรงแรม อย่างไร้ร่องรอย นี่คือคดีที่ดังที่สุดในรอบปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพราะผู้ตายเป็นข้าราชการชั้นสูง ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดตงฉิน ที่มีผลงานดีเยี่ยมคนหนึ่ง ของกระทรวงมหาดไทย เมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดถูกฆ่า กลิ่นคาวเลือด ย่อมเฉาโฉคลุ้งคละมากกว่าความตายของชาวบ้านสามัญธรรมดา ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นในลักษณะนี้มาก่อนในเมืองไทย นายปรีณะ หลี่พัฒนพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เหยื่อโหดของเกมฆ่าลือลั่นเกมนี้ เขาถูกกลุ่มฆาตกรสังหารอย่างเหี้ยมโหดด้วยการเชือดคอ และยิงที่ศีรษะ เสียชีวิตสยอง คาโรงแรมรอยัลแปซิฟิก ถนนพระรามเก้า เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ผู้ต้องหาที่ถูกจับได้ในคดีนี้ เป็นคนสีเขียวขี้ม้า มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศ มาหลายยุคหลายสมัย เขาผู้นั้นก็คือ ผู้พันตึง หรือพันตรีเฉลิมชัย มัจฉากล่ำ กับพรรคพวกรวมอีกสามคน ที่ร่วมแก๊งฆ่า และยิ่งตื่นตะลึงขึ้นไปอีก เมื่อเดือนสิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คำพิพากษาของศาลชั้นต้น ได้ตัดสินประหารชีวิตผู้พันคนดัง อย่างรวดเร็วเฉียบพลันทันที ไม่มีการลดเปอร์เซ็นต์ของฐานานุโทษฉกรรจ์นี้แต่อย่างใด ไม่มีอิทธิพลสูงส่งใดๆมาเกี่ยวข้อง อย่างที่คนดูส่วนใหญ่คาดการเอาไว้ล่วงหน้า ว่าจะเป็นมวยล้มต้มคนดู หรือนี่คือบทเริ่มต้นบทใหม่ของกระบวนการยุติธรรมไทย หรือเพราะว่าหลักฐานต่างๆนั้น มัดตัวฆาตกรจนไม่มีช่องว่าง จนไม่สามารถดิ้นรน เล็ดรอดออกไปได้อย่างที่หวังและตั้งใจ เพราะเกมฆ่าเกมนี้ ย้อนย่อ และซ่อนเงื่อนซ่อนปมแบบเหนือเมฆ และมาอย่างเหนือชั้นอีกคดีหนึ่ง มันมีเบื้องหลัง แห่งสาเหตุการฆ่า และเบื้องลับของการดำเนินคดีมากมาย หลายซับหลายซ้อน เพราะมันเป็นการกระทำของมืออาชีพอย่างแท้จริง นี่คือเกมฆ่าที่ถูกออกแบบวางแผนแล้วมาเป็นอย่างดี ทุกอย่างดำเนินไปตามแบบร่าง และผลสำเร็จที่ได้รับ ก็คุ้มค่ากว่าการประเมินมากมายหลายเท่า แต่ผลสุดท้ายคือผลกรรมที่ใครก่อ คนคนนั้นก็ต้องได้รับ เกมฆ่าเกมนี้กำลังเริ่มต้นรื้อฟื้นเบื้องหลัง แห่งความทรงจำของคุณขึ้นมาอีกคำรบ เวลา สิบสองนาฬิกา วันที่ ห้า มีนาคม พ.ศ.
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นายปรีณะ รีพัฒนพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ตำแหน่งในขณะนั้นเดินทางเข้ามาปฏิบัติราชการในกรุงเทพ โดยเปิดห้องพักขึ้นที่ ชั้น สี่ โรงแรมรอยัลแปซิฟิก ถนนพระรามเก้า เฉกเสมอเป็นสามัญเช่นทุกครั้งที่ผ่านมา ผู้ว่าปรีณะมีกำหนดการเดินทางเข้ามาประชุม ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดคนอื่นๆ จากทั่วประเทศในเช้าวันรุ่งขึ้น แต่อนิจจาหลังจากเข้าไปในห้องพักได้ไม่นาน มีสาวใหญ่ ท่าทางรูปร่างหน้าตาดีคนหนึ่ง ตามเขาขึ้นไปบนห้องพักของอดีตผู้ว่าคนนี้ เหมือนกับนัดหมายกันมาก่อนล่วงหน้า ก้าวแรก เธอเดินผ่านล็อบบี้ ตรงที่แผนกจองห้องพัก ถามย้ำกับพนักงานถึงห้องพักของนายปรีณะ คลับคล้ายกับว่าต้องการจัดฉากให้มีพยานรู้เห็นการมาของเธอ สาวใหญ่คนนั้นคือ นางอังคนาง สุนทรวิภาค ผู้ที่เป็นนางนกต่อของงานนี้ หมากตัวหนึ่งที่ถูกวางมาในแผนและเป็นอย่างดี เมื่อได้รับการยืนยันถึงหมายเลขห้องพักจนเป็นที่แน่ใจแล้ว เธอกดลิฟต์ขึ้นไปทันที ตามสายตาการรับรู้รับเห็นของพนักงานโรงแรมหลายคน ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในห้องพักมรณะห้องนั้น เวลาใกล้ สิบแปดนาฬิกา เสียงปืนก็แผ่สนั่น สถานสะเทือนไปทั่วโรงแรม พร้อมกับข่าวใหญ่ การพบศพ ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ถูกสังหารด้วยการยิง และเชือดคอ โด่งดังไปทั่วประเทศ แน่นอน นางนกต่อ บินร่อนหายตัว ออกไปจากโรงแรมอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งไว้เพียงคราบเลือด และร่างปราศจากวิญญาณ ของผู้ว่าเมืองยโสธร นี่คือคดีดังที่สุดในรอบปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งอยู่ในความสนใจของทุกฝ่าย เพราะผู้ตายเป็นข้าราชการชั้นสูง ระดับผู้ว่าราชการจังหวัดที่มีผลงานดีเยี่ยมคนหนึ่งของกระทรวงมหาดไทย เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน และตำรวจกองปราบปรามวิ่งวุ่น เพื่อสืบสวนคดีเลือดคดีนี้อย่างยิ่งใหญ่ ระหว่างที่กำลังสืบสวนขยายผล ประเด็นแห่งการฆ่า และกลุ่มฆาตกรอยู่นั้น จู่ๆ นางอังคนาง สุนทรวิภาค เดินทางเข้ามามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เธอสารภาพทุกอย่างแบบหมดเปลือกว่า เป็นคู่ขาของผู้ตาย สาเหตุสำคัญ เธอเดินทางมาพบผู้ว่าปรีนะ เพื่อขอเลิกรา เพราะเธอมีแฟนใหม่ เป็นนายทหารระดับสูงคนหนึ่ง แต่คนตายไม่ยอมเลิกราจากเกมสวาท จนเขาและเธอมีปากเสียงกันพักใหญ่ หลังจากบันดาลโทสะที่ผู้ว่าด่าทอเธออย่างสาดเสียเทเสียเธอได้ใช้อาวุธปืนจุดสองสองที่เตรียมมาจ่อยิงที่หัวนายปรีนะ จนเสียชีวิตคาห้องพักด้วยความตกใจสุดขีดเธอหนีไปพร้อมกับทรัพย์สินของผู้ว่าจำนวนหนึ่ง ท้ายสุดเมื่อทนแรงกดดันไม่ไหว รวมทั้งสื่อมวลชนที่เสนอข่าวนี้ติดต่อกันแทบทุกวันจนกระทั่งเธอต้องตัดสินใจเดินทางมามอบตัวในที่สุดเพื่อความสบายใจของทุกคนที่เกี่ยวข้อง นี่คือความเป็นมาแห่งคดีที่มีบทเริ่มต้นและสิ้นสุดลงอย่างง่ายดายตามแบบอย่างที่ควรจะเป็นกระนั้นหรือ มีคนรับสารภาพมีฆาตกรเข้ามามอบตัว แต่มันไม่ง่ายถึงขนาดนั้นเพราะตำรวจไม่โง่ หมากเกมนี้ถูกวางโปรแกรมแห่งความซับซ้อนยิ่งไปกว่านั้นหลายเท่านักเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนไม่เชื่อว่า สาเหตุน้อยนิดจ้อยจิ๊บเพียงแค่นั้นสำหรับการบันดาลโทสะ จะทำให้ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างนางอันคนางลงมือก่อคดีฆาตกรรมสะเทือนแผ่นดินคดีนี้ขึ้นมาได้เพียงลำพัง ปมประเด็นต่างๆถูกขุดคุ้ยขึ้นมามากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการขัดผลประโยชน์เรื่องต่างๆในจังหวัดยโสธรก่อนหน้านี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่สืบสางพบปมใหญ่เรื่องการประมูลงานก่อสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียของจังหวัดยโสธรซึ่งมีมูลค่ารวมกว่าห้าร้อยล้านบาทซึ่งนายปรีนะขัดแย้งกับกลุ่มผู้ประมูลรับเหมา ซึ่งเชื่อว่ามีการทุจริตและมีเบื้องหลังอันโสโครกซ่อนเร้นมากมายโดยผู้ว่าปรีนะมีคำสั่งยกเลิกโครงการที่ว่านี้ไปแล้วนี่คือการสูญเสียผลประโยชน์ก้อนมหาศาลของใครบางคนบางกลุ่ม จนเพิ่มพ่วงเป็นบัญชีแค้นมาเปิดบัญชีฆ่าผู้ว่าคนนี้หรือไม่ ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบชื่อแขกที่เข้าพักในโรงแรมที่เกิดเหตุยังสืบพบประเด็นที่น่าสงสัย อย่างยิ่งยวดด้วยว่า ผู้พันตึงกับพรรคพวกอีกหลายคนได้มีการเปิดห้องพักขึ้นที่ชั้นเดียวกับผู้ว่าปรีนะในวันดังกล่าว แต่อยู่ในห้องฝั่งตรงข้ามที่เยื้องออกไปเล็กน้อย ช่างเป็นการบังเอิญอย่างเหลือเชื่อ ยิ่งกว่าหนึ่งในล้านกับเหตุบังเอิญประเด็นนี้เพราะใครๆก็ทราบดีว่านายพันคนดังคนนี้ในอดีตตั้งแต่เป็นสมาชิกยุคเริ่มแรกของกลุ่มกระทิงแดง เขาเป็นนายทหารที่มีอิทธิพลคนหนึ่งซึ่งเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีต่างๆมากมายเกือบทั่วประเทศตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพยานที่เป็นพนักงานโรงแรมหลายคนให้การว่าเห็นผู้พันตึงเข้ามาเปิดห้องพักจริงแต่เข้าเข้าออกออกในโรงแรมในวันดังกล่าวอยู่หลายครั้งแต่ที่สำคัญช่วงเวลาที่ผู้ว่าถูกยิงนั้นตามความเห็นของเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานคือระยะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ผู้พันตึงไม่ได้อยู่ในโรงแรมเขาไปปรากฏตัวอยู่ที่สนามม้าและกลับเข้ามาภายหลัง แต่แล้วในที่สุดจากการสอบเค้นนางอังคนางเธอก็รับสารภาพอย่างหมดเปลือกถึงเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้น วันที่ สามสิบ พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจคอมมานโดกว่า หนึ่งร้อย นาย บุกถ้ำเสือ ค่ายมวยของผู้พันตึง ที่อาคารพนาสิน ซอยรามคำแหง สามสิบเก้า จับผู้พันตึงและลูกน้องที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้อีกสองคน เดินทางเข้ากองปราบทันที จากการทำสำนวน ยื่นฟ้องอัยการและศาลของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น สรุปได้ว่า จำเลยที่หนึ่ง นางอังคนาง สุนทรวิภาค จำเลยที่สอง พันตรีเฉลิมชัย มัจฉากล่ำ จำเลยที่สาม สิบเอกมานิต ศรีสะอาด จำเลยที่สี่ สิบเอกสุวัฒน์ คำเง่า มีความผิดตามห้าข้อกล่าวหาฉกรรจ์ดังนี้คือ หนึ่ง ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน สอง ร่วมกันชิงทรัพย์ สาม พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ สี่ มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต ห้า ร่วมกันยักย้ายทำลายศพ นางอังคนางให้การรับสารภาพว่าเธอถูกจ้างวานมาเป็นนางนกต่อจริง แต่กลุ่มที่ลงมือฆ่านั้นคือกลุ่มของผู้พันตึง เริ่มแรกด้วยการใช้มีดจนผู้ว่าปรีนะเสียชีวิตก่อน แล้วจึงเจาะยิงที่หัวทีหลัง ในช่วงเวลาที่ห่างกันประมาณสองชั่วโมง เพื่อเป็นเล่ห์ลวงให้คนในโรงแรมรู้กันทั้งหมด เพราะช่วงเวลาที่กระสุนถูกสับไกดังสนั่นนั้น ผู้พันตึงเดินทางออกนอกโรงแรมไปแล้ว เพื่อให้มีพยานรู้เห็น เธอถูกสั่งให้หนีไปพร้อมกับทรัพย์สินของผู้ตาย เพื่อให้มีหลักฐานติดตัว และเพื่อลวงให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่า เธออยู่ในห้องของผู้ตาย เป็นคนสุดท้ายจริงๆ และที่สำคัญเป็นมือฆ่าเพียงคนเดียว เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสาวถึงกลุ่มฆาตกรที่แท้จริงได้ ระหว่างที่กลุ่มฆาตกรและผู้เกี่ยวข้องทั้งสี่ถูกจองจำ กำลังรอการพิจารณาคดีจากศาลชั้นต้นอยู่นั้น เรื่องราวแปลกประหลาดแห่งคดีก็ปรากฏขึ้นมา นายชัยวัฒน์ ชาญณรงค์ อายุ สามสิบเจ็ด ปี ได้ติดต่อผู้สื่อข่าวโทรทัศน์ช่องหนึ่ง เพื่อขอเข้าพบกับพลตำรวจโทสมบัติ อมรวิวัฒน์ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจในขณะนั้น โดยเขาอ้างว่าเป็นผู้รู้เห็น และใกล้ชิดกับกลุ่มฆาตกร ที่รับจ้างฆ่านายปรีนะโดยละเอียด และข้อมูลเบื้องรับแห่งเรื่องราว ที่ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน เขาให้การว่ามีคนมาติดต่อเขาให้ร่วมกลุ่มฆ่าผู้ว่าปรีนะ โดยให้ราคาสูงถึง สามล้านบาท แต่เขาไม่รับทำ เนื่องจากเหยื่อเป็นถึงผู้ว่าราชการจังหวัด และมีกลุ่มมือปืนกลุ่มอื่นมารับงานนี้แทนไปแล้ว ด้วยราคาค่าจ้างที่สูงลิ่วถึง ห้าล้านบาท โดยที่ไม่ใช่กลุ่มผู้พันตึงแต่อย่างใด ตำรวจเริ่มวิ่งวุ่นอีกครั้งตรวจเช็ครายชื่อมือปืนในสารระบบของภาคใต้ตามที่นายชัยวัฒน์กล่าวอ้างแต่การกลับไม่เป็นเช่นนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่าเขาโกหกโดยรับค่าจ้างจากคนที่เกี่ยวข้องกับผู้พันตึงมาหลอกลวงเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เบี่ยงเบนความสนใจในการสอบสวนเพื่อให้รูปคดีไขว้เขว แท้จริงแล้วเขาคือนายสมคิดหรือแดงพุ่มพวงเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมและตั้งข้อหาแจ้งความเท็จและสร้างความเสียหายต่อกระบวนการยุติธรรมและการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจกับเขาทันที งานนี้ศาลตัดสินจำคุกนายสมคิดโดยพลันเป็นเวลาหกเดือน วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ศาลชั้นต้นได้อ่านคำพิพากษาในคดีฆ่าใหญ่ยิ่งคดีนี้ด้วยความตกตะลึงของคนทั้งประเทศถึงความผิดของกลุ่มจำเลย ที่รับจ้างฆ่าผู้อื่นจนถึงแก่ความตายอันเนื่องมาจากสาเหตุสำคัญของการขัดผลประโยชน์ในจังหวัดยโสธรที่ผู้ตายดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดอยู่จำเลยที่หนึ่งมีความผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนและยักยอกทรัพย์แต่รับสารภาพและแนวทางการนำสืบของจำเลยที่หนึ่งเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาคดีกรณีเหตุบรรเทาโทษสมควรลดโทษให้ความผิดฐานมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตคงลงโทษจำคุกหนึ่งปีและลดโทษให้ในความผิดฐานพกพาอาวุธและยักยอกทรัพย์กระทงหนึ่งในสาม รวมโทษจำคุกจำเลยที่หนึ่งทั้งสิ้นเป็นเวลาสามปีแปดเดือน จำเลยที่สองผู้พันตึง ลงโทษฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนให้ลงโทษประหารชีวิตจำเลยที่สามและสี่ยกฟ้องเนื่องจากมีหลักฐานไม่เพียงพอแต่ให้กักขังไว้ก่อนระหว่างรอการอุทธรณ์ ทันทีที่สิ้นคำตัดสินพิพากษาจากศาลชั้นต้น ผู้พันตึงเข่าอ่อนหน้าถอดสีเพราะก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครแม้แต่ตัวเขาเองจะคาดคิดว่าโทษทัณฑ์ที่จะได้รับสำหรับคดีนี้มันจะสูงสุดถึงชีวิตเฉกเช่นนี้ หากชีวิตของคนดีคนหนึ่งที่ต้องสิ้นสูญสลายไปด้วยการกระทำของอีกชีวิตหนึ่ง ผลตอบแทนแห่งการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่นั้น มันคุ้มค่าสมราคากันหรือไม่ คงไม่มีใครตอบได้ คดีฆ่าคดีนี้คงเป็นอีกคดีแห่งประวัติศาสตร์ที่ผู้คนจะจดจำไปอีกนานแสนนาน ขอขอบคุณ สำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ